ดูบรรยากาศในหลายพื้นที่นะคะได้ร่วมใจการทำความดีเพื่อพ่อเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้าวันชาติวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่บึงบงอตำบลบันนังสาเรงอำเภอเมืองจังหวัดยะลานายอำพงนายอำพลพงสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และปลูกต้นไม้พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการท้องที่ท้องถิ่นจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และประชาชนเข้าร่วมโดยทางจังหวัดยะลาร่วมกับอำเภอเมืองยะลาและโครงการชลประทานจังหวัดยะลาได้มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทยด้วยการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และปลูกต้นไม้ตามแนวทางของโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจทำประโยชน์เพื่อชุมชนและส่วนรวมโดยไม่หวังผลตอบแทนซึ่งในขณะเดียวกันทางด้านของเจ้าของโรงงานผลิตก๋วยเตี๋ยวค้าเจริญได้นำเส้นหมี่และก๋วยเตี๋ยวจากโรงงานมารวมกลุ่มกับเพื่อนๆที่นำไข่ไก่ สี่ร้อยห้าสิบ ฟอง น้ำดื่มมีการตั้งเต็นท์บริเวณหน้าโรงรับจำนำข้างโคลิเซียมยะลามีการผัดหมี่และก๋วยเตี๋ยวฮาลาลแจกประชาชนได้รับประทานฟรีเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นหาที่สุดมิได้ซึ่งมีพี่น้องประชาชนทยอยเดินทางมารับอย่างต่อเนื่องสุขทั้งใจผู้ให้ที่ได้ทำความดีถวายพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าและผู้รับที่ยิ้มแย้มตามๆกันซึ่งทางพี่อ้วนก็บอกว่าทางโรงงานที่ผ่านมาได้มีการจัดทำเป็นประจำโดยในวันที่ ห้า ธันวาคมอยากให้พ่อหลวงซึ่งมีความดีของท่านไม่สามารถบอกได้หมดศรัทธามากถึงแม้ว่าผ่านมาหลายปีก็ไม่เคยลืมอยู่ในใจตลอดไปและจะทำความดีเช่นนี้เรื่อยไปค่ะ
ค่ะด้านบรรยากาศที่อำเภอเบตงนะคะแม่ค้าขายข้าวหมูแดงเมืองเบตงนะคะแจกข้าวหมูแดงข้าวเหนียวทุเรียนฟรีในวันพ่อแห่งชาติหวังช่วยบรรเทาภาระค่ะค่าครองชีพและคืนกำไรให้กับประชาชนโดยนางสันธยาแสงวงค่ะแม่ค้าขายข้าวหมูแดงสูตรนครปฐมนะคะบอกกับทีมงานค่ะว่าเปิดร้านอยู่ริมถนนรัฐกิจหน้าหอนาฬิกาเทศบาลเมืองเบตงค่ะขายมานานกว่า ยี่สิบ ปีเนื่องในวันพิเศษวันพ่อแห่งชาติจึงคืนกำไรให้กับลูกค้าโดยใช้โอกาสนี้นำข้าวหมูแดงข้าวเหนียวทุเรียนบะหมี่แห้งและขนมที่ร้านขายค่ะมามอบให้กับประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาและลูกค้าขาประจำได้กินฟรีทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ ชุดส่วนข้าวเหนียวเตรียมไว้ สิบ กิโลกรัมค่ะและขนมต่างๆอีกจำนวนหนึ่ง ทางด้านบรรยากาศที่จังหวัดนราธิวาสนะคะนายปรีชานวลน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสค่ะรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็เปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาฟื้นฟูและแก้ไขปัญหาแหล่งน้ำที่มัสยิดยามาอียะอัลยากานีนะคะบ้านยะกังหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสซึ่งมีจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ กรมทหารราบที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตำรวจภูธรจังหวัดนราธิวาสและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมค่ะ โดยจังหวัดนราธิวาสนะคะน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจัดกิจกรรมโดยเริ่มคิกออฟและจะดำเนินการกิจกรรมในทุกๆเดือนเพื่อเป็นการสืบสานรักษาต่อยอดอย่างยั่งยืนตามแนวทางโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจสร้างความร่วมมือร่วมใจแสดงออกถึงความจงรักภักดีและประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนต่อไปค่ะ
ไป